สวัสดีครับท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ผม ผู้อำนวยการโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียน ขออนุญาตที่จะได้พบปะพูดคุยกับท่านผู้ปกครองและลูกๆนักเรียนนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดอย่างรุนแรงมากเลยนะครับวันที่รายงานพบกับท่านผู้ปกครองอยู่นี้นะครับ โควิดขึ้น วันละ สองหมื่น คนแล้วนะครับ สองหมื่น กว่าคนแล้วมีผู้เสียชีวิต สองร้อย กว่าคนต่อวันแล้วซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ เราต้องระมัดระวังกันเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในนามโรงเรียนก็ต้องให้กำลังใจแล้วก็ ฝากท่านผู้ปกครองแล้วก็ลูกๆดูแลตนเองให้ดีนะครับเราจะ ห่วงใยซึ่งกันและกันนะครับวันนี้มาพูดคุยกันในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ นักเรียนและก็ท่านผู้ปกครองโดยตรงนะครับขออนุญาตในเรื่องแรกก่อนเลยนะครับก็คือเรื่องของการจัดการเรียนรู้หรือจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์วิกฤตตอนนี้นะครับเราคาดว่าในภาคเรียนนี้นั้นคงจะไม่สามารถที่จะดำเนินการ ในการเรียนออนไซต์ได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับโรงเรียนก็ได้วางแผนในการจัดการเรียนการสอน ออนไลน์ไว้อย่างเต็มรูปแบบนะครับโดยเบื้องต้นนะครับก็เพิ่งสอบกลางภาคเสร็จกันไป นะครับก็ ดำเนินการกันไปอย่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลูกๆก็ดีรวมทั้งท่านผู้ปกครองก็ไม่ต้องวิตกกังวลนะครับในการวัดผลประเมินผลเราก็ปรับ ให้เหมาะสมกับสถานการณ์นะครับพยายามที่จะผ่อนคลายและพยายามที่จะยืดหยุ่นเพื่อที่จะทำให้ทุกๆอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับหลังจากนี้นะครับตั้งแต่วันจันทร์ที่เก้าสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับเราจะมีการปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้เหมาะสมและก็เป็นไปตามที่ท่านผู้ปกครองและนักเรียนนั้น ได้แสดงความคิดความเห็นมาเราใช้นโยบายนี้ว่าความรู้คู่ความสุขนะครับโดยตั้งแต่วันที่เก้าสิงหาคมไปจนกระทั่งถึงสอบปลายภาคเลยนะครับเราจะดำเนินการจัดการเรียนรู้กันสัปดาห์ละสี่วัน นะครับแล้วก็หยุดนะครับสามวันก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่ในวันศุกร์นั้นนะครับเราอย่าคิดว่าเป็นการหยุดแบบฟรีสไตล์เลยนะครับคิดว่าเป็นการหยุดเพื่อให้นักเรียนได้พักแล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับส่วนเสาร์อาทิตย์ก็เป็นการพักผ่อนเติมพลังให้กับตัวเองนะครับทีนี้ท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนก็คงสงสัยอ้าวแล้ว ชั่วโมงต่างๆคาบการเรียนรู้ต่างๆมันจะหายไปไหมไม่ได้หายนะครับเพียงแต่ว่าเราปรับลงจากเดิมนั้นคาบละห้าสิบนาทีก็เหลือเพียงสี่สิบห้านาทีนะครับครูผู้สอนเนี่ยอาจจะต้องหนักหน่อยนะครับเพราะชั่วโมงจะมาอัดกันอยู่ในในจันทร์ถึงพฤหัสสี่วันนี้นะครับส่วนนักเรียนนั้นก็จะ ยืดหยุ่นนะครับโดยในบางรายวิชาในบางชั่วโมงในบางวิชานั้นเราก็มีการปรับนะครับเช่นชั่วโมงในส่วนของการประชุม ระดับนะครับประชุมโฮมรูมอะไรต่างๆนะครับ แล้วรวมทั้งกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีชุมนุมเราก็มีการปรับให้สอดคล้องนะครับก็จะมีการพบกับครู ผู้สอนหรือครูที่เกี่ยวข้อง เป็นบางครั้งบางคราวเท่านั้นนะครับ อีกอันหนึ่งที่เป็นประเด็นสำคัญในเรื่องของการจัดการเรียนรู้เลยก็คือ การปรับในเรื่องของการบ้านและภาระงานซึ่งท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนนั้นก็แสดงความคิดความเห็นกันมาเยอะเลยว่าเรียนกันทั้งวันแล้วกลับไปการบ้านเด็กก็เครียดนักเรียนก็ไม่มีเวลาในการทบทวนหรือดำเนินการทำในกิจกรรมต่างๆนะครับเพราะนั้นเราก็เลยให้นโยบายกันไว้ว่านับตั้งแต่วันที่เก้าสิงหานี้ ทุกรายวิชาจบในชั่วโมงครับ ครูก็มอบหมายงานทำกันในชั่วโมงให้แล้วเสร็จเลยจะไม่มีภาระงานที่จะให้นักเรียนต้องเครียดแล้วกลับไปเป็นภาระเพิ่มเติมอีกตรงนี้ก็นำเรียนเพื่อความเข้าใจตรงกันนะครับในส่วนของการ ปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนที่เป็นไปตามนโยบายความรู้คู่ความสุข อีกประเด็นหนึ่งที่ท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนนะครับตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกบ้านลำบากทุกครอบครัวลำบากนะครับโรงเรียนก็เห็นใจนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับทางรัฐบาลนะครับ โดยกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยกำลังที่จะจัดสรรเงินนะครับมอบให้กับท่านผู้ปกครองนักเรียนนะครับทุกคนเลยนะครับคนละ สองพัน บาท ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเตรียมการต่างๆนะครับท่านผู้ปกครองก็ดีนักเรียนก็ดีก็พยายามติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับว่า จะดำเนินการเมื่อไหร่ผมคาดว่านะครับเท่าที่ได้ทราบข้อมูลมาสามารถจะโอนเงินให้ท่านผู้ปกครองได้น่าจะเป็นประมาณต้นเดือนกันยายนเดือนหน้านะครับเดี๋ยวเราก็จะมีการสำรวจตรวจสอบข้อมูลอะไรต่างๆไปนะครับแต่ที่แน่ๆเร็วๆนี้นะครับเร็วๆนี้เราจะคืนเงินที่เคยรับปากกับท่านผู้ปกครองไว้ในระยะที่สองในส่วนของกิจกรรมบางกิจกรรมที่เราไม่ได้ดำเนินการใน ภาคเรียนนี้นะครับเราก็จะคืนให้กับท่านผู้ปกครองนักเรียนห้องเรียน ปกติทั้งหมดนะครับจะมีคืนเพิ่มเติมอีกสามรายการนะครับรายการแรกนะครับรายการแรกก็เป็นค่าใช้จ่ายในส่วนของการตรวจสุขภาพ เราเก็บมันหนึ่งร้อยบาทแต่ปีนี้คงจะไม่ได้ตรวจสุขภาพกันแล้วเพราะคงไม่มีการเรียนออนไซต์ก็คืนกลับไปหนึ่งร้อยบาทเลย รายการที่สองนะครับค่าจัดทำวารสารของโรงเรียนรายการนี้นะครับก็หนึ่งร้อยบาท นะครับคิดว่าในกิจกรรมต่างๆของปีการศึกษานี้ก็คงในภาคเรียนที่หนึ่งก็คงจะไม่ได้ดำเนินการและอาจจะต้องทั้งปีการศึกษาด้วยซ้ำเพราะนั้นวารสารก็คงจะงดไปใน ปีการศึกษานี้ก็คืนไปอีกหนึ่งร้อยบาทบวกกับนะครับบวกกับ ค่าคอมพิวเตอร์จำได้ใช่ไหมครับครั้งที่แล้วคืนไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทยังเหลืออีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทที่บอกว่าเดี๋ยวจะรอดูสถานการณ์ตอนนี้สถานการณ์ไม่เอื้อแล้วสำหรับการดำเนินการในโรงเรียนเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งร้อยสิบบาทคืนท่านผู้ปกครองไป วันนักเรียนห้องเรียน ปกติทั้งหมดเลยก็จะได้คืนสามร้อยห้าสิบบาทในส่วนของห้องเรียนพิเศษก็จะมีรายละเอียดของการคืนเงินเพิ่มไปอีกนะครับแตกต่างกันไปซึ่งตรงนี้โรงเรียนจะมีการประชาสัมพันธ์ทำเป็นประกาศให้ท่านผู้ปกครองได้ทราบอย่างชัดเจนแล้วทุกบาททุกสตางค์ที่คืนท่านผู้ปกครองนะครับหรือเก็บท่านผู้ปกครองก็ดีเนี่ยเราพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับเราต้องบอกกันอย่างนี้นะครับว่าหลายท่านบอกทำไมไม่คืนทั้งหมดทำไมถึงไม่ลดค่าใช้จ่ายหรือลดราคาคือต้องบอกงี้ว่าเวลาเรา จะเก็บเงินระดมทรัพยากรทางการศึกษาหรือค่าเทอมจากผู้ปกครองเนี่ยเราไม่ได้พูดง่ายภาษาภาษาชาวบ้านก็บอกไม่ได้บอกผ่านไม่ได้บวกเพิ่มอะไรเลย ต้องใช้เท่าไหร่เราก็เอาจำนวนนักเรียนมาหารแล้วก็เก็บเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าอะไรไม่ได้ใช้ไม่ได้ทำเราคืนหมดแต่อะไรที่ต้องใช้ต้องทำเราก็ยังต้องเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการจ้างบุคลากรซึ่งเราก็ยังมีการดำเนินการอยู่ทั้งบุคลากรที่เป็นครูเชี่ยวชาญเฉพาะสาขาแล้วก็ครู ชาวต่างประเทศรวมทั้งบุคลากรในส่วนของ แม่บ้านนักการลูกจ้างชั่วคราวต่างๆก็ทำความเข้าใจกับท่านผู้ปกครองนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยผมเชื่อว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันเพราะนั้นมีอะไรเราก็เล่า บอกกันเพราะถือว่าทุกข์ของท่านก็คือทุกข์ของโรงเรียนด้วยซึ่งตอนนี้มาตรการต่างๆโรงเรียนก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับโดยผ่านกระบวนการของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเราจะมีการเยี่ยมบ้านออนไลน์ท่านที่มีปัญหามีทุกข์มีความเดือดร้อนอะไรต่างๆก็ผ่านไปยังครูที่ปรึกษาอะไรถ้าโรงเรียนพอจะแบ่ง แบ่งเบาภาระช่วยเหลือได้อะไรต่างๆเราก็ยินดีนะครับเพราะทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งมวลนี้เรายึดหลักการเดิมว่าท่านผู้ปกครอง ลูกๆแล้วก็โรงเรียนครูบาอาจารย์เราเป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัวรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียนวันนี้ก็คงสั้นๆเท่านี้ที่จะพบปะพูดคุย ให้ท่านผู้ปกครองได้เกิดความชัดเจนและให้ลูกๆได้สบายใจมากขึ้นตั้งใจเรียนนะครับลูกๆครับเราเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับคุณครูทุกคนห่วงใยและก็รักลูกๆก็เช่นเดียวกันให้ลูกๆรักคุณพ่อคุณแม่รักตัวเองรักโรงเรียนรักครูบาอาจารย์ความรักจะทำให้ทุกอย่าง เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันวันนี้สวัสดีทุกท่านนะครับขอบคุณครับ